โอเคครับ ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม the Jungle Boy นะครับ จากที่ห่างหายไปนานนะครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับ เข้าป่านะครับ เอาตัวรอดหาอาหาร เราไปดูกันเลยครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็มาสุดทางของมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้ที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมกับลูกทีมนะครับ อีกสองคนนะครับ จะเดินเท้าไปประมาณสัก 3 ชั่วโมงนะทุกคน โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับ เพราะว่าตรงนี้น้ำมันลึกนะ เราไม่สามารถข้ามไปได้นะครับ เดี๋ยวรถมันจะดับนะทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็เดินมาได้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งแล้วนะทุกคน ก็ประมาณกิโลหนึ่ง 2 กิโลน่าจะได้อะ รู้สึกว่าเหนื่อยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินต่อกันเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้ยังไม่ใช่เป้าหมายของเรานะครับ ในการมาล่าสัตว์ประหลาดใต้น้ำนะครับทุกคน โอเค ไปต่อกันเลยครับทุกคน
สัตว์ประหลาดใต้น้ำ
โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงห้วยวันจระเข้แล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะส่งตัวแทนนะครับ ตี๋ใหญ่นะครับ <laughs> ตัว 500 ลงไปดำปลานะครับทุกคนนะ มาดูกันว่ามันจะได้ไหม มันจะมีหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าคนเขาก็มาเที่ยวป่ากันเยอะนะทุกคนนะ ดูจากร่องรอยที่พักเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ตรงนู้นนะครับ มีที่พักแล้วก็ข้างบนนี้ด้วย คนน่าจะมากันเยอะนะทุกคนนะ ตอนนี้ตี๋ใหญ่ก็กำลังล้างหน้ากากอยู่นะครับ เพื่อที่จะมองเห็นชัดขึ้นนะทุกคน เดี๋ยวนะ ถ้าประมาณนี้ก็ให้ลูกน้องลงไปก่อนนะ ยังไม่ต้องถึงมือผมหรอกทุกคน รอห้วยใหญ่กว่านี้นะ ล้อไปข้างๆ นู่นนะ หม้อใต้โขดหินเนี่ยมันน่าจะมีแหละ
แต่ว่าอยู่บ้านกลัวจระเข้
โอ้ ใต้น้ำนี่เย็นนะครับ เย็นจริงๆ เอาตี๋ใหญ่ได้เหรอ ตี๋ใหญ่ ได้ป่ะ
ได้ตัวหนึ่ง
ได้ตัวหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าปลาอะไรไม่รู้ ภาษากะเหรี่ยงเราเรียกว่าปลาหญ้ากระซึก ภาษาไทยเราไม่รู้นะครับ นี่นะครับ ได้แล้วครับตัวหนึ่ง ผมบอกแล้ว ไม่ต้องให้ผมลงไปหรอก แค่ลูกน้องผมก็กินขาดแล้ววะ ตัวมันคล้ายๆ ปลานิลนะครับทุกคน ลุงไปหาไม้มาเนี่ย หาไม้มาเสียบ ตอนนี้ครับ ลิเคอร์ก็ลงไปบ้างแล้วนะครับ 500 ยิงได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ปลาอะไรวะ
ปลา
เรียกว่าปลาอะไร
หญ้ากระโถก
หญ้ากระโถก
หญ้าอะไร
นักล่าสัตว์ประหลาดใต้น้ำนะครับ ตี๋ใหญ่ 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 มองกล้องได้ตี๋ใหญ่ <laughs> โอเคครับทุกคน จากที่เราแวะยิงปลาสักพักนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อเลยนะครับ เราต้องเดินทางอีกไกลนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวไปถึงนู่น ไปถึงปั๊บผมก็จะหาข้าวกินอะไรเลยนะ เพราะว่าเราก็ตอนนี้ครับเหนื่อยมากเลยครับ เดินมาเยอะครับ ก็ต้องเดินต่อไปอีกหลายกิโลนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปถึงนู่นเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับทุกคน ทุกคนครับ นี่คือกิ้งก่า เฮ้ย ตัวกิ้งก่า ดูดิครับ มันนิ่งเลยครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าชื่อสากลมันเรียกว่าอะไรนะครับ หนีไปแล้วครับ ทุกคน เราเจอสมบัติโบราณนะครับ นี่ครับ อ๋อ นี่ จานนี้น่าจะตั้งแต่รัชกาลที่ 5 นะครับ ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 อ่ะทุกคน ดูดิครับ เจอสมบัติใต้น้ำครับ นะ เอาไปขายปะ <laughs> เอาไปชั่งกิโลขายปะ <laughs> โอ้ ทุกคน ดูดิครับ วันนี้ขนนกอะไรก็ไม่รู้ทุกคน
นกกระยาง
ฮะ ใช่เหรอ ใช่เหรอ นกกระยางนะครับ ไม่รู้ว่าใครมายิงมากินมั่งไม่รู้ ดูดิ โอเค เดินต่อเลยครับ ทางไหนวะเนี่ย ฮะ
ไม่รู้ไป
โอ้ ทุกคน
ไม่รู้
หาทางไม่เจอแล้วครับ ตอนนี้ก็ ทางอยู่ตรงไหนวะ เดินตาม
นี่ครับ
เดินเลาะน้ำไปเรื่อยๆ ก็แล้วกันนะทุกคน
นั่นเลยครับ
ฮะ นั่นเราเดินเลาะเนี่ย ข้างห้วยเนี่ย ทุกคนดูยอดผักกูดอันนี้นะครับ อย่างใหญ่ครับ อ้วนมากเลยครับ เด็ด
เออ ป่าลึกว่ะ
พี่ น่าจะไปที่เปิดไว้ช่วย จะไปกินไหนอะ
ฮะ
ไม่รู้ ดูก่อน
เดินไปเรื่อยๆ นะ เจออะไรกินได้เราก็เก็บหมดนะครับทุกคน นี่นะครับ ผักสด ผักปลอดสารพิษด้วยนะทุกคน ไม่มีการฉีดยานะครับ
สักกำไว้ครับ จะไปดำน้ำกับหลานด้วยครับ ไปแล้วครับ นี่ ทู นักการดำน้ำอยู่นะครับ สักกำไว้ครับ ใครจะไปดำนะครับ รอกันนิดนึงครับ
เดี๋ยวขาเบ้าเด้อ
จะกำไว้ครับ ช่วย
มีข้าว มีมีด
ยิงครับ จะกำไว้ยิงแล้วครับ โดนหรือไม่โดนครับ ลุ้นกันครับ
ก็ปล่อย
เฮ้ย บ้าสิ
บ้า รู้จักเนี่ย จักกำไว้ครับ รู้จักพี่คือจัก รู้จักจักกำไว้ไหมครับ ยิง บ้าจะวะ ครับ จักกำไว้ครับ นี่ป่าครับ
ทุกคนครับ ตอนนี้ออกมาแล้วครับ หนาวจัดเลยครับผม เมื่อกี้ยิงไปสองทีนะ ปลามันก็ไม่หนีนะทุกคน ผมก็ยิงไม่โดนนะครับทุกคน ตอนนี้ครับ พ่อบ้าก็กำลังลงไปยิงนะครับ เฮ้ย ขออาบแดดหน่อยนะทุกคนนะ ไม่ไหวหรอก โอ้ หนาวจัดเลยครับ ทุกคน ดูเลยครับทุกคน ดู ตี๋ใหญ่ซัดไปแล้วครับ ตัวนี้ครับ ปลากระสูบครับผม โอเคครับ ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเรามาย่างกันเลยนะครับ โอเค มึงฆ่ามันก่อน มันหลุด ในที่สุดเราก็ได้อีกนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ สำหรับกับข้าวในวันนี้นะครับทุกคน โอเคครับทุกคน คือว่าผมอ่ะไม่อยากจะโม้หรอกนะ คือแบบลงไปแบบแป๊บเดียวอ่ะได้อีกแล้วตัวหนึ่งอ่ะทุกคน ดูดิครับ บอกแล้วไม่ต้องถึงมือผมหรอก นี่ครับ อันนี้ก็ประมาณไซส์เล็กนะครับทุกคนนะ โอเค
ไม่ถึงมือผมเลยอยู่เลยมา
ไม่ถึงมือผมแล้ว ผมดำลงไปประมาณชั่วโมงนึงเลย ไม่ได้สักตัวเลย ยิงไม่ทัน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็น่าจะประมาณบ่าย 2 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพักตรงนี้สักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะพักกินข้าวตรงนี้นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังทำหม้อสนามนะครับ ในการต้มน้ำนะครับ แล้วก็เราก็ย่างปลาที่เรายิงได้เมื่อกี้นะครับ <laughs> หนาวครับทุกคน ตรงโขดหินเมื่อกี้มันมีปลานะ แต่ว่ายิงไม่ทันนะครับ เพราะว่ามันไวมากเลยทุกคน เจอคนปั๊บนี่ โอ้โห ยิ่งกว่าจรวดอีกครับ โอเค ตอนนี้นะครับ พี่ใหญ่ก็กำลังทำหม้อนะครับ ในการต้มน้ำนะครับ มา เดี๋ยวเราก่อไฟเลยนะครับทุกคน ก็อย่างที่
สวัสดีค่ะ
นี่ไง ผมเอารสดีมาด้วย หมักรสดีดีกว่า
หมักรสดีไหมอะ
เอาไว้ถูปลาครับ ดูนะ รสชาติมาอร่อยนะครับ
รอบหน้ามากับพี่บอกพ่อปะ ไอเด็ก
อย่าไปช่วยสีทองอ่ะ ไม่มีอ่ะ
ไม่รู้ว่างหรือเปล่า
มาตอนไหน มาตอนไหน
พรุ่งนี้ดีกว่า
ฮะ
พรุ่งนี้ดีกว่า ยังไม่รู้เลย รอให้มันว่างกัน
ไม่กลัวหรอวะ ไม่กลัวเสร็จเสร็จ
นี่ไงวะ อาเต้ไปแค่บอกว่า
หาได้ดบโลในมือ ยะ เด็กที่เกียนดูมีแต่หาบดูวิ
ช่วยกลัวดิเว้ย ช่วย กลัวคนเลยเดี๋ยวนี้แบบกลัวเนี่ยช่วย
สวยมากๆ เลยครับ ตอนนี้นะครับ อื้อหือ
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้เวลารับประทานอาหารเที่ยงแล้วนะครับ นี่ครับผม กับข้าวก็ประมาณนี้นะ มีปลาแล้วก็มีผักกูดนะครับ แล้วก็อาหารญี่ปุ่นที่เราเตรียมไว้นะครับ คือมาม่านะครับ แล้วก็น้ำพริก เดี๋ยวผมขออนุญาตรับประทานข้าวกันนะครับทุกคน โอเค โอเคครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับ อะไรอีกนะครับ เดี๋ยวคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ ถ้าชอบแนวแบบเที่ยวป่าอะไรประมาณเนี้ย ลุยผจญภัยอะไรแบบนี้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ